ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์ตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นายวัลลภสาครรัตน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์ได้มีการจัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2561 โดยมีดร.ภูวนาถ มูลเขียนศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางมาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันแขกผู้มีเกียรติผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษามาร่วมยินดีเป็นจำนวนมากโดยทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์ได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 ในสายวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส โดยเปิดทำการสอนใน 6 สาขาวิชาได้แก่สาขาการตลาดสาขางานการบัญชีสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจสาขางานช่างยนต์สาขางานไฟฟ้ากำลังและสาขางานเทคนิคด้านคอมพิวเตอร์และในปีการศึกษา 2561 ได้เปิดเพิ่มอีกหนึ่งสาขาคือสาขางานการโรงแรมโดยปัจจุบันวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน 1,226 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2561 รวมทั้งสิ้น 367 คนโดยมุ่งเน้นในการสร้างบุคลากรด้านวิชาชีพระดับกลางให้มีทักษะวิชาชีพความสามารถความรับผิดชอบและระเบียบวินัยเพื่อสนองความต้องการด้านแรงงานในภาคอุตสาหกรรมบริหารธุรกิจและภาคการบริการวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์มีความมุ่งมั่นในการผลิตนักศึกษาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการด้านคุณธรรมจริยธรรมทัศนคติวินัยและความสามัคคีเพื่อให้ทุกคนมีคุณลักษณะที่พร้อมด้วยวินัยปัญญาทักษะอันเป็นปณิธานสูงสุดที่ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์ได้ตั้งเอาไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ขันตุสัพพเทวตาสัพพ
ลูกสาวใครเอ่ย
ป้าขอเพลงหน่อย
คุณแม่อยู่ไหนคะลูก
มีอะไรจะคุยกับท่านบอกท่านนะครับบอกได้เลยนะบางทีอยู่บ้านบางคนไม่มีเวลาเลยครับเวลาที่จะคุยกันเราแทบจะไม่มีเวลาเลย
ลุกได้เลยค่ะ โอบเอวคุณแม่พาคุณแม่ออกไปได้เลยเนาะเดี๋ยวให้คุณแม่นี่ไปจองซุ้มด้านหน้าได้เลยนะคะวันนี้เรามีหลากหลายซุ้มให้เลือก ลูกกับลูกสาวเนาะ โอเคค่ะ